การที่รัฐธรรมนูญ เขียนไว้ให้อำนาจสวในการ คัดสรร ทุกองค์กรอิสระ จึงเป็นที่มาของการหัวสวต้องการให้สวอยู่ในกำมือของพรรคตัวเอง ผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อสสวอยู่ในกำมือของตัวเองสวมีอำนาจในการ เลือกกกต.ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญตามมา เพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นขั้นเป็นตอน ต่อเนื่องกัน ใครมีอำนาจเลือกใครเลือกใครเลือกใคร และมันก็จะมีผลต่อการเลือกตั้ง ดังนั้นตอนเนี้ย เกมของพรรคร่วมรัฐบาล ทุกคนทุกพรรค กลัว ภูมิใจไทย อย่าลืมนะครับว่าถ้ากกต.ถูกเลือกโดยสวซึ่งเป็นของภูมิใจไทย กกต.ก็ต้องทำงานตอบแทน ภูมิใจไทย ขนาดปัจจุบันเนี่ย กกต.เองก็ถูกกล่าวหาอยู่แล้วถูกมองอยู่แล้วว่า ใช้อำนาจ ในทางมิชอบ ควบคุมการ เลือกตั้ง อย่างไม่เป็นธรรม อย่างปล่อยปละละเลย แล้วถ้าหากว่า กกต.ได้รับการเลือกจากสว ที่เป็นสวสีน้ำเงิน อะไรจะเกิดขึ้นนึกภาพประเทศไทยนี่คือการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างแท้จริง คุณกำลังจะควบคุมระบบ แทน ผู้มีอำนาจ แล้วเราไม่รู้ว่า ผู้มีอำนาจกับคุณ เห็นตรงกันหรือไม่เห็นชอบร่วมกันหรือไม่ ประเทศไทย ตกอยู่ในสภาวะล่อแหลมในการล่มสลายสวซึ่งเป็นสภาสูง ร่างกฎหมาย ควบคุมกฎหมาย กำลังจะทำผิดกฎหมายเสียเองสวประเทศอื่น ในระบอบประชาธิปไตยเขาไม่ได้มี อำนาจในการเลือกนายกแบบนี้ แต่สวของ ไทย รัฐธรรมนูญร่างไว้ ร่างไว้แบบนี้ให้มีอำนาจล้นเหลือเกิน ให้มีอำนาจในการโหวตนายกทั้งทั้งที่สวเองเลือกกันเองไม่ได้ ในการรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ที่เลือกตั้งสวคือสวเลือกกันเองไม่เกี่ยวโยงกับประชาชนเลย แต่สวดันทะลึ่ง มีอำนาจในการเลือกนายกซึ่งมาจากการโหวตลงคะแนนเสียงของประชาชน นี่คือความลักลั่นของรัฐธรรมนูญไทยรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด มันเป็นอะไรที่ ผมว่ามัน มันอาเพศนั่นทุเรศทุรัง สิ่งเดียวที่ต้องทำคือต้องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องสวให้ได้ ต้องแก้ให้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ปัจจุบันนี้เกมที่เขากลัวกันก็คือ เขาถึงต้องพยายาม รวมสมัครพรรคพวก ให้เสียงมากที่สุดเพื่อต่อรองกับภูมิใจไทยภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับสอง แต่กับโอ้โหแบบแม่งมีบทบาทมีอำนาจในการต่อรองล้น ล้นมาก ดังนั้น การเลือกตั้งคราวหน้าและการปฏิบัติงานของรัฐบาลคราวนี้ มันต้องให้สอดคล้องก็คืออาจจะมีการเฉด ภูมิใจไทยทุกอย่างตอนนี้คือเกมที่เขาวางกลเม็ดกัน เพื่อไทยกับภูมิใจไทย ไม่ได้ไว้วางใจซึ่งกันและกันแม้จะอยู่ร่วมรัฐบาลกัน การต่อรองครั้งเนี่ย ของสองพรรคเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐาน ของ ประชาชนของความต้องการของประชาชน แต่อยู่บนพื้นฐานของการต้องการการมีอำนาจของทั้งสองพรรค ถ้าภูมิถ้าพรรคเพื่อไทยสามารถรวมเสียง จากธรรมนัสหรือจากรวมไทยสร้างชาติหรือจากพลังประชารัฐ เพิ่มเข้าไปอีก ภูมิใจไทยอาจจะโดนเขี่ย ต้องนับ คะแนนกัน อัปเดตกันเลย เรียลไทม์กันเลยว่าปัจจุบันเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงอยู่เท่าไหร่ ฝ่ายค้านมีเท่าไหร่ถ้าเขี่ยภูมิใจไทยมาเป็นฝ่ายค้าน มารวมกับ ก้าวไกลเอามารวมกับพรรคประชาชน จะมีเสียงเท่าไหร่ปริ่มน้ำหรือไม่ เกมตอนนี้ก็คือ อาจจะมีการเขี่ยภูมิใจไทยออกโดยดึง งูเห่าให้มากที่สุด โดยดึงงูเห่าให้มากที่สุด นี่ที่ผมบอกว่า รัฐล้มเหลว รัฐล้มเหลวมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจากระบบ ที่มันวางกันไว้ให้มันเฮงซวยแล้วตอนนี้ระบบที่เฮงซวยแม่งย้อนย้อนกลับเข้ามาอาละวาด อาละวาดอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ คือกลายเป็นรัฐที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อประชาชนได้เลย ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ใดทั้งสิ้นผมเคยพูดไว้ตอนวันที่ทักษิณกลับมาผมโพสต์ไว้เป็นแผ่น เป็นตัวหนังสือเฉยๆบอกว่า ทักษิณกลับมาคราวนี้ อย่าไปหวังอะไร เขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเขาทำเพื่อตัวเองและผู้มีอำนาจที่ให้เขากลับมา เท่านั้น ดังนั้นผมบอกว่าประชาชนคนไทยตอนนี้ ต้อง รวมหัวกัน สมัครสมานสามัคคี ใครก็ตามที่ แอนตี้การแก้รัฐธรรมนูญไปเชื่อ เชื่อพวกมารนะผมใช้คำนี้ดีกว่า พวกคุณกำลังคิดผิด พวกคุณคือประชาชนที่กำลังหลงผิด คุณต้องร่วมกันลงชื่อนำเสนอกดดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดมาตรานี้ให้ได้ มาตราเกี่ยวกับสวให้ได้ไม่นั้นประเทศไทยเดินไม่ได้นะครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา